จุดอ่อนของมือที่สามอีกอย่างหนึ่งนะครับเขากลัวว่าคุณจะนิ่งครับ นะครับ มือที่สามกลัว ว่าคุณจะนิ่ง นะครับ เพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับมือที่สามเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เขาเข้ามาเพื่อ เป็นตัวสำรองในช่วงแรกแล้วต้องการเป็นตัวจริงในช่วงหลัง ไม่มีมือที่สามคนไหนในโลกใบนี้ยอมเป็นมือที่สามจนอายุเก้าสิบ นะครับนั่งตะบันหมากนะครับโอ้ยลูกโอ้ยนะครับเออยายยังเป็นมือที่สามอยู่เลยชีวิตนี้ไม่มีนะครับนะฮะ เขาเข้ามาเป็นตัวสำรองในช่วงแรกแล้วหาวิธีกลยุทธ์ดีดคุณออกไปเพื่อจะเป็นตัวจริงในช่วงหลังครับ นะครับ เขาเลยพยายามทำทุกอย่างแอคให้คุณรู้ว่าเอ๊ะเนี่ยฉันเป็นมือที่สามนะแกล้งโทรเข้าหามือถือของแฟนคุณเพื่อให้คุณรู้ครับว่าแฟนของคุณมีมือที่สามนะเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเห็นว่าฉันคือมือที่สามยืนอยู่ตรงนี้ครับ และ คาดหมายเลยครับคาดหมาย ให้คุณกับแฟนมีปัญหา คาดหมายให้ไปเลิกกันไปหย่ากันทะเลาะกันท้าเลิกท้าตีอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับ คือเขาต้องการให้ปัญหาในครอบครัวของคุณเนี่ยครับ จากจุดเล็กๆเนี่ยครับ เขาต้องการให้มันขยายเป็นวงกว้างมากขึ้นครับ เขาต้องการให้ครอบครัวของคุณระเบิด นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าคนเป็นหลวง นิ่งครับ นะเอ้ยไม่มีเลยนะครับไม่มีการ action อะไรก็ตามแต่ถามว่าในใจคุณไม่สบายใจครูคมเข้าใจครับแต่คุณเลือกที่จะโวยวายทะเลาะอะไรก็ตามแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาครับ เจอเยอะที่สุดคือเรื่องของข้าราชการ นะครับมีปัญหาเรื่องของมือที่สามนะครับอยู่ในที่ทำงานเดียวกันโต๊ะติดกันนะครับไปกินข้าวด้วยกันความสนิทอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับแล้วแล้วมันทำให้คนแอบแซบเห็นเขาบอกกันนะครับครูคมไม่ได้ไม่ได้เห็นกับตานะครับ <laughs> แต่เขาบอกว่าเออแฟนของหนูไปแอบแซบกันนะครับไม่ไม่รู้ว่าไปแซบอยู่ร้านไหนนะครับไม่รู้ว่าไปแซบในรถไหมบนหลังคารถไหมหรือว่าในท่อรถอันนี้ยังไม่รู้ครับว่าแซบกันตรงไหนแต่เขาบอกว่าแอบแซบกันครับ นะครับ ซึ่งกลยุทธ์เวลาครูคมวางเกมเนี่ยคือคนเป็นหลวงให้นิ่งไว้ นะครับ ให้นิ่งไว้ครับ เพราะอะไรครับ มันจะทำให้คนเป็นน้อยไม่สบายใจ เขากลัวว่าคุณนะครับกับแฟนจะไม่เลิกกัน เขากลัวว่าคุณกับแฟนจะยังคงอยู่ด้วยกันเขากลัวว่าคุณกับแฟนจะมีปัญหากัน คราวนี้จากปัญหาของเขาคาดหมายให้ครอบครัวของคุณเนี่ยมีปัญหาครับแต่มันจะกลายเป็นว่า ในหัวของคนเป็นน้อยมีปัญหาซะเองครับ นะครับพอคุณนิ่งเนี่ยมันเกิดความสงสัยเยอะไปหมดครับว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะไม่เลิกกันว่าหรือว่าเขาแค่มาหลอกเราว่าหรือว่าเขามาหลอกฟันเราว่าเอ๊ะหรือว่าเขานะครับอะไรยังไงกันแน่ไหนว่าจะเลิกกันเห็นไม่มีปัญหาอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับกลายเป็นมือที่สามอยู่ในวังวนของความไม่สบายอกไม่สบายใจครับคราวนี้จะเริ่มดิ้นมากขึ้นครับ เพียงแค่คนเป็นหลวงต้องนิ่งครับ นะครับ นิ่งครับ ปัญหาจะถูก transfer มาที่มือที่สามทันทีครับนะครับความเครียดจะถูกถ่ายโอนมาที่ คนเป็นน้อยทันทีครับ นะครับ อ่าข้อที่สองครับถ้าคุณนิ่งมือที่สามจะดิ้น แต่ถ้าคุณดิ้น มือที่สามจะมีความสุข คุณเลือกเอาครับ คุณอาจจะไม่สบายใจนะครับในขณะที่คุณนิ่งแต่มือที่สามไม่สบายใจกว่าครับ แต่ถ้าคุณดิ้นมือที่สามสบายใจสุดๆเลยครับ นะครับ เหมือนกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ นะครับแค่ไหมรวมถึงถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะครับรวมถึงนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเหมือนกับถูกรางวัลนะครับหลายรางวัลแจ็คพอตครับ ถ้าคุณยิ่งดิ้นครับ คุณไปโพสต์ประจานเขาเขาไม่กลัวหรอกนะครับถ้าการโพสต์ประจานของคนเป็นหลวงสามารถหยุดพฤติกรรมของคนเป็นน้อยได้เนี่ย นะครับเขาไม่มาเป็นน้อยหรอกนะครับ มันเสียคุณสมบัติของคนเป็นน้อยครับถ้าเกิดว่า มากลัวคนเป็นหลวงโพสต์นะครับมาอายคนเป็นหลวงโพสต์เขาไม่กลัวหรอกครับ นะครับ ใช่ไหมครับ แล้วคนคิดว่าการโพสต์จะช่วยแก้ปัญหาไม่หรอกนะครับ มันเสียจรรยาบรรณของคนเป็นน้อยครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าเขาต้องมากลัวที่คุณโพสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมีหกเรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งในหกปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสองครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับเพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ สามพัน ชีวิตถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ หนึ่งหมื่น up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ หกพันเก้าร้อย ครับ หนึ่งครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จสองครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม สามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีมีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ